ไม่เป็นไรมันลิน
มีอยู่กระเป๋ามีตังร้อยหนึ่งอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ครับ อ่ะกระเป๋าก็ไปกับแม่เล็ก รอรถไปก่อนก็ได้ อ่าหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ให้ขายในซุ้มไง วันนี้เดินตลาด ฝนตอนที่ฝนตก
ฝนลิน
ฝนริน เราไปตามช่องดีกว่า โอ้โห วันนี้ฝนตกคน น้อย คนน้อยหน่อย เดินเข้าร่มก่อน
Mira, mira, veo las estrellas. Mira, mira, veo la luna.
ว้าวเจอร่มแล้วครับ ไปเดินเข้าร่ม ฝนฝนตกคนจะน้อยๆหน่อย เนาะ
Mira, mira, que ves afuera. Mira, mira, veo el sol. Mira, mira, que ves afuera.
ยืมหมวกหน่อย
Mira, mira,
ยืมหมวกหน่อย
veo una flor. Mira, mira,
มันมันนั่นแว่นหนูเพราะว่า
<laughs>
Mira, mira, veo el cielo.
อันนี้จะออกโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตก ก็ ถือโอกาสมาดูตลาดแล้วกัน เดี๋ยวเดินสุดๆก่อนแล้วค่อยเลือก
เอาลาบไก่ก็ได้ค่ะ
ได้ เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อก็ได้หรือจะซื้อเลยอ่ะ ซื้อเลยใช่ไหม
เอาถุงหนึ่งป่ะคะ
ไปซื้อผักไหมผักข้างใน มันน่าจะมีห้องน้ำอยู่นะเออ ห้องห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
นะ
ห้องน้ำ
เดินไปสุดเลยค่ะนะ
สุดเลยไหม
ด้วยค่ะ จะเข้า
ครับผม
เอาแค่นี้พอ
ปวดเบาปวดเบาปวดเบาไปเข้าห้องน้ำก่อน ปวดเบาปวดเบา เปิดเดินเข้าไปสุดๆเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
อันนี้มัน อันนี้คืออะไร
Mira, mira, veo el sol.
อาหารถูกกว่าหนังสือใช่ไหมเดี๋ยว เข้าห้องน้ำก่อน จะบอกว่าสุดๆใช่ไหม ห้องห้องน้ำเข้าทางไหนครับ อ๋อ สาม อ๋อ
เดี๋ยวสนับสนุนกัน
เหรอ
ถ่ายรูป แดง ให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ
เออ หนึ่งสองสาม
Mira, mira,
มาแล้ว
แล้วว่าเป็นอะไรจะตกเหมือนกัน
¿qué ves afuera?
<laughs>
Mira, mira, veo el sol.
จ้า
Mira, mira,
เอาว่ามันลงเนื้อเหรอติ
¿qué ves afuera?
จบแล้วจ้ะ
จบพอดี
Mira, mira, veo una flor.
จบพอดี
Mira, mira, ¿qué ves afuera?
ความสามารถไง
เมื่อกี้ย้อนแสงอันนี้
Mira, mira,
อ้าวเหรอ
แสงเต็มอยู่ไม่เมื่อกี้ถ่ายได้อยู่
veo el cielo. Mira, mira,
แค่เธอมาหนึ่ง
¿qué ves afuera? Mira, mira, veo el mar. Mira, mira, ¿qué ves afuera? Mira, mira,
มองไม่ได้ค่ะแต่
veo el sol.
เห็นตัวเองอ่ะนะเวลาเออแค่คนถ่ายรูปก็
Mira, mira,
ดี
¿qué ves afuera?
เออ
Mira, mira, veo una flor. Mira, mira, ¿qué ves afuera? Mira, mira,
ย่างลงมาพ่อใช้เร็ว
veo el cielo. Mira, mira, ¿qué ves afuera?
ให้กำลังใจกันค่ะ
Mira, mira, veo el mar. Mira, mira,
ที่เป็นป่าแค่มีคน มาถ่ายรูปก็ดีใจดีใจมีคนขอถ่ายรูปอัดคลิปน้อย
¿qué ves afuera? Mira, mira, veo las estrellas. Mira, mira, veo la luna.
เป็น โรคจิตชนิดหนึ่งเจอหนังสือนิยายไม่
Y la luna
ได้ค่ะ
nos dice adiós.
จะเป็นอะไรมันเป็นอะไร หยุดมันต้องหยุดนะมันเจอหนังสือมันต้องหยุดเผื่อพระเจ้าจะเข้าตรงนี้ไหมพ่อ
Mira, mira,
พระเจ้าจะเลี้ยวตรง นี้ไหม
¿qué ves afuera? Mira, mira, veo el sol. Mira, mira, ¿qué ves afuera? Mira, mira, veo una flor. Mira, mira, ¿qué ves afuera? Mira, mira, veo el cielo. Mira, mira, ¿qué ves afuera? Mira, mira, veo el mar.